สาธยายธรรม วิญญาณธาตุเจ็ด ทีมงานผู้สร้างโลกแห่งการรับรู้ โดยพระอาจารย์ยิ้ม ธรรมปฏิโป ตอนที่สาม นายทวารผู้เปิดรับ มโนธาตุ เจริญพรสาธุชน ผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลาย ในคราวที่แล้ว เราได้รู้จักกับยามเฝ้าประตูเมืองทั้งห้า ผู้ทำหน้าที่รับรู้สิ่งต่างๆอย่างซื่อตรง แต่กระบวนการรับรู้นั้นยังไม่จบสิ้น เมื่อยามได้ส่งสัญญาณเข้ามาแล้ว ก็จะต้องมีนายทวารผู้ทำหน้าที่เปิดประตูเมือง และรับเรื่องราวเหล่านั้นไว้เป็นด่านแรกเสียก่อน หน่วยงานที่มีชื่อว่า มโนธาตุนี้ มีสมาชิกอยู่น้อยมากโยม คือมีจิตที่ทำหน้าที่นี้อยู่เพียงสามดวงเท่านั้น แต่ทั้งสามดวงนี้ทำงานอย่างว่องไวยิ่งนัก ได้แก่ ดวงแรกคือ ปัญจทวาราวัชนะจิต ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้เปิดประตู เมื่อมีรูปมากระทบตา หรือเสียงมากระทบหู จิตดวงนี้จะทำหน้าที่เป็นดวงแรกสุดที่น้อมไป หรือพิจารณาอารมณ์นั้นๆ เปรียบดังนายทวารที่ได้ยินเสียงเคาะประตู แล้วรีบวิ่งไปที่ประตู เพื่อดูว่าใครมา ส่วนอีกสองดวงคือ สัมปติฉันนจิตสองดวง ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้รับมอบ หลังจากที่ปัญจวิญญาณจิต เช่นจิตเห็น ได้ทำหน้าที่เห็นรูปแล้วดับไป จิตสองดวงนี้ก็จะเกิดขึ้นมารับช่วงต่อ ทำหน้าที่รับอารมณ์นั้นไว้ เปรียบดังนายทวารที่เปิดประตูออกไปแล้ว ก็รับพัสดุหรือจดหมายจากบุรุษไปรษณีย์เข้ามาไว้ในมือก่อน โยมจะเห็นได้ว่า หน้าที่ของมโนธาตุนั้นยังคงเป็นไปอย่างเรียบง่าย คือเปิดประตูและรับมอบ ยังไม่มีการเปิดอ่านจดหมาย ยังไม่มีการแกะดูพัสดุ กล่าวคือ ยังไม่มีการไต่สวนหรือตัดสินว่า อารมณ์ที่รับเข้ามานั้น คืออะไร ดีหรือไม่ดี เป็นเพียงการทำงานตามกลไกที่เกิดขึ้น อย่างรวดเร็วในวิถีจิตเท่านั้น ดังนั้น ท่านสาธุชนทั้งหลาย กระบวนการรับรู้ของเรานั้น มีความละเอียดอ่อนซับซ้อนกว่าที่คิด จากยามเฝ้าประตู อันได้แก่ ปัญจวิญญาณธาตุ มาสู่นายทวารผู้รับมอบ คือมโนธาตุ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นและดับไปในชั่วลัดนิ้วมือเดียว และทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงวิบากจิตที่ทำหน้าที่ไปตามกลไก ตัวการที่จะสร้างเรื่องราว สร้างความชอบชัง สร้างบุญสร้างบาปนั้น ยังไม่ได้ปรากฏตัวออกมาเลย ในคราวต่อไป เราจะได้พบกับทีมงานหน่วยที่ใหญ่ที่สุด และทรงอิทธิพลที่สุด ผู้ที่จะมาทำหน้าที่ตัดสิน และปรุงแต่งเรื่องราวทั้งหมด หน่วยงานนั้นมีชื่อว่า มโนวิญญาณธาตุ ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร